มันเท่านั้นไม่ว่างอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดัดนะดัดปลาย
ไม่ว่าง
ดัดครึ่งหนึ่ง เนี่ยหน้านี้คันหัวมากเลยละออง เริ่มอย่างที่ว่าเลย
ต้องใส่หมวกอะ
ใส่หมวกก็หัวล้านอยู่บ้าน
หมวกกระปิ้ง
ทีนี้เราก็จะมาดัดกัน แค่ครึ่ง เพราะสูงเกินก็ไม่สวย ถ้าเกิดต้องการกระชับไวก็ต้องใช้หลอดกลาง หลอดกลางจะไวหน่อย เอาหลอดกลาง
ไม่รู้รอดไหน
เอาหลอดนี้แหละสวยดี นี่แหละ หลอดใหญ่ของการดัด อันนี้ใหญ่ของการดัดคือ แกนใหญ่สุด เราม้วนแน่นๆหน่อย เอาแค่นี้ก็พอนะประมาณแค่นี้นะ หรือจะสูงกว่านี้
อีกนิดหนึ่งนะ
อีกนิดนึง แค่นี้
ได้ค่ะได้ไหมคะช่าง
โอเค
ช่างว่าไงคะ
เดี๋ยววันไอ้นี่เดี๋ยวไม่ชอบสูงๆหน่อย ปึ๊บอันนี้เราก็กระชับรอนนะ ให้มันแน่น เพื่อความไว ผมก็หยิกง่ายเลยแต่ก่อนนี้นานแล้วที่เรามาเจอกันเนี่ย น่าจะไม่ดัดกันหลายปีแล้ว
ได้
เดี๋ยวมันก็มาเอง
ก็มาพับแพบพับแพบก็กลับ
แป๊บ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 ก็ใช่คนมีงานนะโอ้โหมาก็วันหยุดเนี้ยอยากจะพักผ่อนมั้งนะนี่เราก็วนนี้เลยนะฮะ ร้อนตลอดเหนียว เราจะใช้แกนนอน เพราะผมนี่ไม่ได้ดัดนานไงไม่มีเชื้อไง นี่เราก็ม้วนนี่ ที่เราอยากมีไม่ค่อยจะมีหรอก ไอ้ที่เขาไม่อยากให้มีก็ มาเป็นเยอะแยะ จะเป็นอย่างนั้นนะคนมีอยากมีลูกไม่ค่อยมีอ่ะ
อืม
มันเป็นจริงๆเจ๊ก็โห10 ปี กว่าจะได้2 คนนี้มา ขอทุกที่ อันนี้ก็นี่ ม้วนแกนนอนนะครับทุกคน ฉันรอไปก่อนเรื่องมาก ต้องการเล็บเยอะๆต้องรอยีนาเลย <laughs> มาใช้มันไม่นี่เกาไม่มันไง
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ย ไอเราเองก็สระก็ไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่หรอกแต่นี้แหละเขาเนาะ หนูคนเมื่อกี้เขาก็สระได้ดี แต่ บางคนน่ะเขาชอบแบบมีเล็บหน่อย
บางเพราะว่าไม่เคยใช้ลูกไงไม่มีบางคนมียนาคนเดียวนี่แหละ มีวันหยุดที่ให้ช่วย เอาไว้ชื่นชมสักคนหนึ่งกำลังน่ารักนะ นี่ปล่อยปลายสุดๆเลยนะเราก็ม้วน อึ๊บ กระชับลอนทุกครั้งทุกลอน แล้วก็จะไอ้นี่ลอนเด้งดี ไม่ต้องกลัวว่าเสียนะคะ สูตรของเรา ต้องกระชับลอน โกกได้ทำโกกพวกสีอะไรพวกน้ำตาลอ่อนๆม่วงเงี้ย เขาก็สีเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ก็แหมเป็นสีสันกันเยอะเนี่ยเพราะคุณครู
เห็นในทีวีไหม
เยอะแยะ
โอ้โหมันทำแต่แดงมั่ง
เอาแฟชั่น
สีฟ้ามั่งขาวมั่งอะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละแฟชั่นก็มีให้ไม่มีไอ้นี่อยู่นะอันนี้ก็จะหยอดน้ำยาแล้วนะนี่ ลูกค้าจะดัดตัวไหนก็ได้มีราคา200 ถึง 500ค่ะ ร้านยาใจคนจนไม่ได้เอาแพงมากมายค่ะเอาอยู่ได้นะคะ บ้านเราเอง เวลาจะใช้บ้างไงพ่อบอกว่า ให้ลูกสาวมาดูว่าเวลาหยอดน้ำยาแบบไหนอะไรเงี้ยเนี่ยหยอดเงี้ย ใช่
เอ็กก็ออก
ก็หยอดอย่างนี้ทั้งหัวเลยนะคะ หยอดให้เสมอแล้วก็ดูด้วยว่า ทั่วทุกแกรนหรือเปล่า เดี๋ยวจะกลายเป็นหยิกมั่งไม่หยิกมั่ง
ตอนนี้หัวอยู่ไหน
อยู่แถวนั้นแหละ ก็อยู่ในนั้นนะ กระบอกยาวิตามินนะแม่ใส่ไว้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้คนนี้เอาไม่เอานานเกินเอาแบบ ไม่ได้หยิกมากเกินมีวอลลุ่ม ก็ชั่วโมงครึ่ง ของร้านเราก็ต้องมีชั่วโมงต่ำสุดถ้าไม่ได้ชั่วโมงนะเดี๋ยวมันก็คลายหมดไม่สวยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะดูกันนะ ว่าได้อย่างน่าจะได้แหละอีกแค่15 นาทีเอง ดูสิหลอดเป็นยังไงบ้าง โอเคอ่ะ เป็นตัวเอสแล้วเนี่ยสวยไหม
ได้ไหมคะ
นี่ไงนี่ไง
อืม
พอแล้ว ได้ละสวยแล้ว อันนี้เราก็จะมาโกก เพราะเรามาชอบหยิกชอบมีลอนอะใช่ไหมล่ะนี่แหละกำลังดี อันนี้เราก็ชับลอนมันก็เลยไวนะ อันนี้เราก็จะมาโกกกันนะฮะ โกกแล้วก็ทิ้ง15 นาที เฮ้ยวันนี้มันไม่ใช่วันหยุดอ๋อปิดเทอม อ๋อใช่ อันนี้เราก็มาโกก
ฮัลโหลอ่าฮะ ใช่ จ้ะ
กกทุกหลอดเลยนะหยอดไปเลยทุกหลอดเลยตอนนี้ มือจับได้แล้วเราก็ล้างนะ อันนี้เป็นตัวกก แต่ตัวนี้เราไม่ได้ใส่เยอะเราไม่ต้องลองมาก ใส่ไปบนหลอด เราทิ้งไว้15 นาทีแล้วเราก็มาแกะดูหลอดกันนะ นี่คือตัวกระชับคือโกก กระชับหลอน ดูให้ครบครบทุกหลอดเลย โอเค เราก็ห่อไว้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยว15 นาทีเราก็มาแกะดูหลอดกันอันนี้ก็แกะผมแล้วนะ หลอนสวยอะ ไปหล่นที่บ้านหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ลงรถเลยค่ะไม่หล่นเลย
เดี๋ยวอ๋อส่งแม่ก็กลับเลยแต่อยู่ในรถโอเคเนี่ยหลอดสวยนะคะนี่ดูนะคะ เห็นไหมคะหลอดสวยมากๆนี่ เวลาเราดัดหลอดใหญ่เราม้วนพอดีไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องน้อยเกินแล้วเราก็ชับหลอนเห็นไหมหลอนแน่นแล้วสวยมาก นี่แบบว่าลูกค้าไม่ต้องการให้หยิกมากเกิน แต่มีวอลลุ่มสวยมากเลยนี่ หลอนเด้ง เอาเราก็นึกว่าเกณฑ์ไม่ใช่ กลัวหล่นหายใช่ป่ะเวลานั้นเสร็จชอบเผิน
เวลากินเวลา
หลุดหาย
อืม
โอเค ใครวะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ฮัลโหล เดี๋ยวโทรคุยทำงาน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยแป๊บนึงทำผมอยู่ แป๊บนึงเดี๋ยวโทรไป ขโมยจี้กันน่าดูเลยเนี่ย ดัก อันตรายนะตำรวจรุ่นเนี้ยนะ ขี่รถไปไหนไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้เลย อันนี้ค่ะ สวยเลยนี่หลอดเดี๋ยวเราไปล้างก่อนค่ะเซ็ต แล้วเรามาเซ็ตกันว่าเดี๋ยวเวลาเรานี่เรานั้นเสร็จ เราก็ให้นี่เลย เดี๋ยวเราหวีก่อน ใส่นี่ตัวนิดนึงเบอร์3นะ อันนี้ก็เป็นตัวว่าถ้าไม่ชอบเหนียวเกินก็ใส่พวกนี้พอ พวกตัวบำรุงอ่ะแล้วเราก็บีบ เดี๋ยวเราต้องหวีก่อนเวลานั้นบีบรอนแล้วเราก็หวีก่อนใช้หวีห่างๆอย่างนี้นะ หวีก็มีขายนะจ๊ะหวีใหญ่ <laughs> มีทุกอย่าง ไม่ใช่เวลานั้นลูกค้ามาแล้วแบบขอซื้อกันไม่มีใช้ช่างแสกแบบไหนเอ่ย
แทรกไปทางนี้
โอเค อย่างนี้นะ พอนั้นเสร็จหวีเสร็จเรียบร้อยเราก็บีบ อย่างเงี้ย ดูแลไม่ยากหรอก ทีนี้เวลานั้นชอบหวีแห้งๆบานหมดแตกหมด แม่ผมสวยนะ ผมนางสวยมากเลยนางดูแลไม่เป็น เขามัดตลอดอะนะ มัดจนหน้ามันข้างหน้ามันไอ้นี่ไม่เหมือนบาง เห็นปะอันนี้เราบีบเสร็จอะ บีบเสร็จแล้วก็ทำนี้ เห็นไหมหลอดยังสวยอยู่เลยนี่ เห็นไหมคะนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เป่าหนังหัวนิดนึงเพราะเราดัดปล่อยใช่ไหมล่ะเราก็ปล่อยตรงหนังหัวเป่า ให้มันแห้งแล้วก็ตรงปลายผมใช้ดูดเอา เห็นปะหลอดเด้งดีไหมคะเนี่ยนี่มันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเป่าดูดผมปลายผมหน่อย ทีนี้เราก็จะเป่านะ เราสมัยก่อนนะถ้าดัดผมอะ เขาจะไม่ให้นี่เลยเห็นป่ะ ถ้าสระแล้วบีบไปกันต้องเปียกตลอด <laughs> สมัยนี้สมัยใหม่ อันนี้เราก็ดูดให้หมาด รอนยิ่งสวยเห็นไหมคะ แกนใหญ่ไม่ใช่ว่าดัดเราออกมาสวยผิดแต่อยู่ที่ว่าเราดัดไม่ต้องหนาเกินพอดีพอดีแล้วเราก็กระชับรอนอะ ไอการกระชับรอนที่ดึงให้แน่นอะทำให้ผมหล่อสวยไหมเนี่ย นี่ขนาดผมไม่มีเชื้อเลยได้แค่ชั่วโมง15 นาที ธรรมดาต้องชั่วโมงครึ่งนะ สวยอะเพิ่งดูดแห้งอะ ไปบ้านจะดูดเป็นไหมเนี่ย มีใดป่ะ ต้องซื้อหัวดูดอะ สนใจมีขายไหม มันดูดแล้วมันสวยไงหลอดไม่แตกโอ้โหหลอดสวยมาก แค่เราใส่ลงไปนี้ โหสวยมากเลย เดี๋ยวคนนะจะดู เห็นไหมคะหลอดเด้งสวยมากๆนี่เสร็จแล้ว นี่เราก็จะมาเป่าโคนผมใช่ปะ
ฮัลโหลแม่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ ลอนสวยๆ นะคะนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถูกใจไหมเอ่ยไหนบอกหน่อย <laughs> ลอนสวยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์